รถตัดหญ้านั่งขับ VINMAC ใช้เครื่องยนต์ Loncin ขนาด 452 ซีซี กำลัง 17 แรงม้า น้ำมันแก๊สโซฮอล์ 95 ความจุถังน้ำมัน 4.2 ลิตร ขับเคลื่อนง่าย ปลอดภัยด้วยระบบเกียร์ 5 สปีด ถอยหลัง 1 สปีด ระบบเกียร์ Peerless นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ระบบสตาร์ทไฟฟ้า สตาร์ทง่าย ทำงานพร้อมกับระบบความปลอดภัย เหยียบเบรกพร้อมนั่งที่เบาะเพื่อสตาร์ท ปรับระดับความสูงของใบมีดได้ 6 ระดับ เพื่อให้คุณได้ระดับความสูงของหญ้าตามที่ต้องการ ใบมีดกว้าง 30 นิ้ว ตัดได้ในพื้นที่ 5,000 ตารางเมตรต่อชั่วโมง ประมาณ 1 สนามฟุตบอลขนาดมาตรฐาน ถังเก็บหญ้าจุสูงสุด 170 ลิตร พร้อมกับก้านโยกเพื่อทิ้งหญ้าได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ทำให้ประหยัดเวลา
มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย เครื่องจะดับอัตโนมัติเมื่อลุกขึ้นจากที่นั่ง
การตัดหญ้าไปกับเครื่องยนต์ที่ใช่ คือสิ่งที่คุณคาดหวัง การประหยัดเวลา สะดวก รวดเร็ว และคุ้มค่า คือสิ่งที่คุณต้องการ เป็นแรงบันดาลใจให้ VINMAC มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้คุณประทับใจ และให้ทุกการตัดหญ้าของคุณสมบูรณ์แบบได้ดั่งใจที่คุณต้องการ